สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูโหยยไก่นะครับผมขั้นตอนแรกเราก็จะนำตะไคร้ซอยแล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับ มาตำให้ละเอียดเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมแล้วก็พริกแดงจินดานะครับ จากนั้นก็เตรียมไก่กันนะครับ ผมนำเครื่องที่โขลกไว้เนี่ยลงไปนะครับ ตามด้วยมะขามเปียกใบมะกรูดแล้วก็ข่านะครับ ตามด้วยผงกะหรี่เครื่องพะโล้แล้วก็ผงพะโล้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยพริกแกงแกงเผ็ดนะครับผมแล้วก็ซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ ตามด้วยน้ำปลารสดีนะครับ แล้วก็เกลือน้ำกระเทียมดองซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยนะครับ เครื่องก็จะเยอะหน่อยนะครับสำหรับเมนูนี้ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็เทน้ำลงไปเนี่ยให้ท่วมไก่พอดีนะครับผม จากนั้นเราก็จะตั้งไฟกลางค่อนไฟแรงนะครับ ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำเดือดจากนั้นก็ผ่อนไฟลงนะครับ แล้วก็มาช้อนฟองออกนะครับ เมื่อช้อนฟองออกได้ที่เนี่ยเราก็จะตั้งไฟกลางค่อนไฟอ่อนนะครับ ปิดฝาแบบไม่ไม่ต้องสนิทนะครับผมแล้วก็จะเคี่ยวไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ จากนั้นมาทำน้ำจิ้มถั่วตัดกันครับนำถั่วตัดเนี่ยมาตำให้ละเอียดนะครับ ตามด้วยพริกแดงจินดากระเทียมแล้วก็รากผักชีนะครับ ลงไปตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็บีบมะนาวลงไปปริมาณก็ตามความชอบได้เลย จากนั้นก็ใส่ถั่วตัดลงไปปิดท้ายตามด้วยน้ำต้มสุกนะครับ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับผม จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยพักเตรียมไว้ได้เลยครับ ก็จะได้เป็นน้ำจิ้มถั่วตัดของเราแล้วนะครับผม แต่งหน้าด้วยผักชีสักเล็กน้อยเพื่อความน่าทานนะครับ เมื่อเราตุ๋นไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งชั่วโมงหรือว่าจนน้ำเริ่มงวดออกได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปปิดท้ายนะครับ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีเลยนะครับผม จากนั้นก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยครับสำหรับเมนูโหยยไก่นะครับผมสำหรับเมนูนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาทำนานสักนิดนึงแล้วก็เครื่องค่อนข้างที่จะเยอะสักหน่อยนะครับ แต่ว่ารสชาติเนี่ยก็อร่อยมากๆเลยนะครับ ทานเป็นแบบเมี่ยงก็ได้นะครับ ทานคู่กับใบชะพูแล้วก็ขนมจีน แล้วก็ผักชีสักเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นเมนูที่ทำแล้วอร่อยมากครับ ลองทำดูนะครับ